ครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแปลงนะครับ เป็นตัวดัดแปลง ทำตัววัดโวลต์วัดแอมป์แล้วก็วัดวัตต์ได้ด้วยนะครับ ผมจะแปลงใส่กับ อะแดปเตอร์ที่จะใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ใช้กับตัวอื่นก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องดูขนาดโวลต์ของเขา อันนี้ก็ จะมา เอาตัวบัดกรีไอ เขาเรียกว่าหางปลานะ ก็จับมือนึงนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวคีบก็จะลำบากหน่อย เวลาเราบัดกรีบางทีมันก็อาจจะ สายหลุดออกไปข้างในแล้วก็บัดกรีไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้มีตัวคีบหางปลาไว้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะเลื่อนได้นะ แล้วก็ ประกอบไปด้วยไอ้ตัวหัวแรงนะครับเขาก็หมดสภาพ ก็เป็นเขม่าดำนะครับ บัดกรีแล้วก็เกิดความร้อนไอ้ตัวก้อนพลาสติกก็จะละลายอยู่เหมือนกันพอใช้ความร้อนระยะ นานไปหน่อยนะครับเราก็ใช้ปากจิ้งจกคีบ ตรงนี้ไว้เพื่อที่จะดันไอ้ตัวปอก สีแดงๆนะครับ ให้มาชิดอยู่กับไอ้หางปลา ป้องกันการช็อตนะครับ หรือว่าการลัดวงจร ค่อนข้างจะร้อนนะครับจนไอ้ตัวปอกคีบเขาละลายนะครับ เพราะว่าเรา ไม่มีตัวคีบ ตัวหางปลาและตัวคีบสายไฟนะครับ หางปลานะครับ แล้วก็ตามให้มัน อยู่กับแนบกับหางปลาเพื่อที่จะบัดกรีให้มันติดสนิทนะครับ นี่ฮะ ก็พอดีได้ไอตัว วัดโวลต์มิเตอร์ตัวนี้มาพอดีก็เลย เอาใช้แทน ตัวเก่านะครับ ตัวเก่ามันก็ มีความผิดพลาด แรกๆก็คือ เราไปใส่กับ switching คราวนี้ตัว โคม ไปจ้ำเข้ากับตัว ขั้วบวกนะครับ เป็นการ ลบกับบวกจ้ำเข้าหากันก็เลยกลายเป็นช็อตไหม้ไปก็ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังอีกจุดหนึ่งนะครับ พยายามที่จะให้ เขาไม่ติดกัน โดยทำเป็นหางปลาแบบเรียบร้อยแล้วก็เป็นแผ่นอะคริลิกหุ้ม ไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมหรือเป็น แบบประเภทนำสื่อหรือว่านำกระแสได้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเอาอาชั้นเนี่ยมาวางเป็นแนว ยาวนะครับ แนวนอน ว่าจะวางเป็นแนวขวางก็ตัวอาชั้นก็จะยาว กว่าแผ่นอะคริลิกนิดนึงครับ มันก็จะ ยึดน็อตไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ผมก็เลยใช้วิธีการวาง แนวนอนนะครับ ไปคู่ขนานกับตัว body ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ขยับไอตัว อะแดปเตอร์นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ขยับไปทางฝั่งซ้ายหน่อยเพื่อที่จะให้ตัว วัดหรือว่าตัวจอ LED ของ มิเตอร์นะครับ ให้ เขามีช่องว่างระหว่าง ปลั๊ก หรือว่าแจ็คเสียบอยู่ด้านล่างนะครับ มันจะยื่นยาวไปก็เลยเลื่อนออกมานะครับ ตอนนี้ก็ลอง ใส่ตามแนวนะครับ ก็คือ ขั้นตอนการขัน บรรจงที่จะขันให้มันได้แนวก็งัด หางปลาให้มันระนาบ ระดับเดียวกันกับ ตัวอาชั้นเพื่อให้ดูไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็ การจัดสรร ระบบให้มันดูสวยงามมันก็จะมองง่ายแล้วก็ไม่เกิดข้อผิดพลาดได้นะครับอันนี้แน่นอน เพราะว่า ทำให้มันเป็นระเบียบทุกอย่างก็จะมองเห็นวงจรที่ง่ายขึ้นแล้วก็ การทำงานก็จะสะดวกขึ้นนะครับก็เลยต้องจัด layout จัดเรียง step นะครับตรงนี้จุดนี้ก็จะต้อง มาจากแหล่งจ่ายนะครับ ตัว shunt ตัวนี้มันก็ มีหน้าที่ในการ รับกระแสนะครับรับกระแส แล้วก็ จุดนี้นะครับเป็นตัวรับมาจากแบตเตอรี่หรือว่าแหล่งจ่ายที่ ได้มานะครับก็จะมาเชื่อมใส่กับหัวมุมตรงนี้ก็คือหัวสกรูตัวใหญ่นะครับแล้วก็ตัวนี้หัวสกรูตัวเล็กนี่ก็จะเชื่อมโยงมาหาตัวมิเตอร์นะครับเพื่อจะเป็นไฟเลี้ยงในจอมิเตอร์ฝั่งลบนะครับแล้วก็จะออกมาหา ประมาณนี้ครับเนี่ยมานี่มานี่แล้วก็มามิเตอร์แล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับเป็นสีแดงตรงนี้ความจริงตัวนี้ก็เป็นตัวลบเหมือนกันนะครับเนี่ยสะพานไฟของ ตัวอา shunt นะครับก็จะ ยิงยาวมาอย่างนี้ครับนี่ฮะตัวเขาจะวิ่งผ่านมาจุดตรงนี้นะครับและจุดนี้ก็จะเป็นจุดโหลดนะครับเป็นจุดโหลดฝั่งลบออกไปข้างนอกนะครับนี่ฮะจะเป็นการเชื่อมโยงมาหาจุดนี้นะครับเพราะจุดนี้จะเป็นบวกและจุดนี้ก็จะเป็นตัวลบ ครับแล้วก็วิ่งมาจากอะแดปเตอร์นะครับจากอะแดปเตอร์ตรงนี้ก็มาเชื่อมโยงใส่กับสายไฟด้านในก็คือพยายามที่จะ recheck ให้มันชัวร์นะครับเพราะว่า กลัวจะผิดพลาดจากกระแสตรงนะครับถ้าเราประกอบผิดจุดใดจุดหนึ่งตัวเขาเองก็จะเกิดอาการช็อตหรือ spark ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นวงจรก็จะเสียหายไปเลยครับก็เส้นนี้ก็ไม่ได้ใช้ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ใช้ก็เอาอะไรพันไว้หรือว่าไว้เผื่ออนาคตก็สามารถเอา อุปกรณ์พันเทปพันสายไฟพันไว้แล้วกันนะครับถ้าไม่ได้ใช้จริงๆก็ควรที่จะตัดออกนี่ครับเส้นใหญ่สองตัวนี้จะเป็นเส้นดำกับเส้นแดงนะครับนะฮะ แล้วเราก็มาเชื่อมโยงกันประมาณนี้ครับ ก็จะมีอยู่5สายนะครับสายเล็กก็อยู่3เส้นสายใหญ่ก็อยู่2เส้นก็ประกอบตามขั้นตอน นี่ฮะเดี๋ยวผมจะทดสอบประกอบเสร็จแล้วผมก็จะทำการทดสอบนะครับก่อนที่จะเอาเข้าบล็อกนะครับอันนี้คือประกอบแบบ เดินสายเดินระบบนะครับก็ก่อนที่จะประกอบเข้าบล็อกแล้วขันเป็นชุดของเขาเลยก็ จะ test ดูก่อนว่าตัวเขาเองทำงานปกติไหมนะครับเดี๋ยวสังเกตดูจุดนี้นะครับเดี๋ยวจุดนี้ก็ recheck ดูจุดนี้น่าจะเป็นจุดเข้าของกระแสนะครับแล้วก็มานี่มามิเตอร์นะครับมิเตอร์ตัวนี้ก็จะทำการรับไป เลี้ยงนะครับแล้วก็จุดจากมิเตอร์ก็มาหาจุดนี้ ก็สองจุดนี้เป็นจุดลบทั้งคู่นะครับจะเป็นสีแดงก็จริงแต่ว่าเขาเป็นขั้วลบนะครับแล้วก็ จุดหลักใจความตรงนี้ก็อาศัยตัวนี้นะครับเป็นสะพานไฟเป็น อา shunt เพื่อที่จะรับกระแสได้เยอะเพื่อที่จะ รับโหลดที่หนักๆสองตัวนี้ไม่สามารถรับโหลดได้เนื่องจากเอามาเป็นแค่ไฟเลี้ยงนะครับตรงนี้เป็นเลี้ยงมิเตอร์เฉยๆไม่ได้เอามาใช้ในการรับโหลดนะครับเอามาเป็นเพื่อที่จะให้แสดงสถานะรับกระแสรับโวลต์แล้วก็วัตต์นะครับก็เป็นไฟเลี้ยง ไม่สามารถเอามานำใช้กับการโหลดได้นะครับเพราะนั้นเราต้องมีระบบอา shunt ท่านี้ตัวนี้ กับ อะแดปเตอร์ ก็จะรับ มาเป็นที่ 19 โวลต์นะครับซึ่ง 19 โวลต์ มันก็รับโวลต์ได้ถึง 100 โวลต์นะครับ 50 แอมป์ 100 โวลต์ในตัวรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น M430 นะครับ ตัวที่สามารถดูวัตต์ดูแอมป์และดูโวลต์ได้นะครับ ท่านใดสนใจรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะเอา ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านสามารถเข้าไปเลือกดูสินค้าได้นะครับ แล้วผมจะทำการโหลด เข้ากับหลอดไฟ DC ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะดูว่าเช็คดูว่าไอกระแสที่ได้มากับวัตต์ที่จะ เพิ่มขึ้นมันจะ ได้มาเท่าไหร่นะครับ ก็ได้เอาปลั๊กไฟมาวางไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เตรียมการที่จะโหลดกับหลอดไฟ DC นะครับ ซึ่งเสียบไปแล้วก็อะแดปเตอร์ยังมีไฟค้างอยู่ครับ ผมทดสอบเสียบแล้วก็ชักปลั๊กออกกลัวมันจะช็อตนะครับ แต่ว่าอะแดปเตอร์ เวลาเราเสียบไฟเข้าไปก็จะค้างอยู่ในความจุของ capa นะครับ หรือว่าตัวอะแดปเตอร์เองก็จะเก็บความจุไว้อยู่พักหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ผมเสียบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมีสถานะแจ้งมาที่ 19.5 โวลต์นะครับ 19.5 โวลต์ แล้วก็แอมป์ก็อยู่ที่ 0.0 แอมป์นะครับ ยังไม่มีแอมป์เพิ่มขึ้น นี่ฮะแอมป์ยังไม่มีแล้วก็วัตต์ก็ยังไม่มีขึ้น คราวนี้ สถานะของแอมป์ ก็อยู่ที่ 0.22 แอมป์ซึ่งขึ้นมานิดเดียวนะครับ ไม่ถึง 1 แอมป์และไม่ถึงครึ่งแอมป์เหมือนกัน ขึ้นมาเพื่อเป็นการเลี้ยง ตัวมิเตอร์ ไม่ได้เอาไปใช้ในการโหลดต่างๆนะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรา จะทำการโหลด โดยใช้ การโหลดของหลอดไฟนะครับ DC เพื่อดูสถานะการ ใช้แอมป์แล้วก็วัตต์จะขึ้นอยู่ประมาณไหนนะครับ เปิดสวิตช์หลอดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมเอากล้องไปใกล้ๆดีกว่านี่ครับ สถานะโวลต์ไม่ตกนะครับโวลต์อยู่คงที่นะครับ แล้วก็แอมป์อยู่ที่ 7.3 แอมป์วัตต์ก็อยู่ที่ 13 วัตต์นะครับ ก็เป็นการใช้วัตต์ 13 วัตต์ แล้วก็แอมป์ก็อยู่ที่ 78 73 แอมป์นะครับ ก็คือไม่ใช่แอมป์จริงนะครับ เป็นยังไม่ถึงแอมป์เป็นระดับ 0.78 นะครับ ก็ยังไม่ถึงแอมป์เท่าไหร่ มันน่าจะเป็น เศษนะครับ เศษของแอมป์แต่วัตต์นี่ขึ้นมาที่ 13 วัตต์นะครับ การใช้ ตัวหลอดไฟตัวนี้มันอยู่ที่ 15 วัตต์ แต่พอเรามาวัดวัตต์จริงๆเข้าใช้ไฟอยู่ที่ 13 วัตต์นะครับนี่ฮะ ก็จะ ตัวดิจิตอลจะวิ่งนะครับ เพราะว่ามันแสงมันสะท้อน ถ้าเราต้องบดบังแสงแล้วก็ ปรับ โฟกัสของ กล้องก็จะหยุดพักหนึ่งแล้วก็จะเกิดการกระพริบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เกิดจาก เราใช้ วัตต์ที่น้อยแล้วก็การกินกระแสก็น้อยก็ไม่เห็นข้อแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทดสอบในกับโน้ตบุ๊กนะครับ จะดูว่าการเปลี่ยนแปลงของแอมป์กับวัตต์จะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวทดสอบก่อนประกอบเข้าบล็อกก็คือ ก่อนที่เราจะ ประกอบอุปกรณ์เข้าเป็นชุดเดียวกันก็พยายามที่จะ test นะครับ test ให้ชัวร์นะฮะ ตรวจเช็ค รายละเอียดต่างๆ จุดออกจุดโหลดนะครับ แล้วก็จุดรับนะครับ ตอนนี้รับมาจากอะแดปเตอร์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น ตัวที่แปลงออกมาจาก ตัวเดิมที่เสียไปนะครับ ก็จะเอามาดัดแปลง แล้วก็ประกอบเข้านะครับ ตอนนี้ test เสร็จแล้วผมก็จะทำการประกอบ เข้าให้มันเป็นชิ้นส่วน อยู่ชิ้นส่วนเดียวเพื่อสะดวกในการใช้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากหน่อยเนื่องจากไอ้ตัว มิเตอร์กับตัวอะแดปเตอร์มันค้ำกันอยู่ผมก็เลยต้องเอาเยื้องๆแล้วก็ดัดแปลงเอานิดหน่อยนะครับ ส่วนท่านใดที่มองว่าอยากจะ DIY อะแดปเตอร์เก่าที่มันไม่มีตัวครอบและไม่มีฝาหุ้มนะครับ สามารถเอาแผ่นอะคริลิกที่เหลือใช้นะครับ เอามาดัดแปลงแล้วก็ ปรับประยุกต์ใช้ให้สวยงาม แล้วก็ใช้งานได้จริงตามที่ ทำอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ถึงขั้นสวยงาม เอาแค่ว่าเราใช้ประโยชน์มันได้จริง ผมก็จะเอามาทดแทน อะแดปเตอร์ที่ ใช้ณปัจจุบันนะครับใช้ยาวๆทั้งวันอาจจะมีความเสื่อม ผมก็เลยต้องเอาตัวนี้ เรียง สายไฟดีแล้วก็จะขันยึดน็อตเข้ากับ body โครงสร้างที่เราระบุและกำหนดไว้นะครับ เพื่อให้เป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็ไม่มีอะไร กีดขวางนะครับ เวลาเราจับโยกย้ายก็สามารถย้ายได้ตามปกติ ก็ตรวจเช็ค recheck ดูภายในภายนอกนะครับ ว่าสายไฟมันไปช็อตกับอุปกรณ์อะไรหรือเปล่า เนื่องจากเราไม่ได้จัดเรียงระบบสายไฟ แล้วก็ไม่ได้มัดให้เป็นรูปแบบที่สวยงามเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสายไฟก็ค่อนข้างจำกัด แล้วก็พื้นที่ ที่เราวาง step ไว้ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ นี่ฮะก็ทดสอบเสียบอีกรอบนึงนะครับ เสียบปลั๊กไฟอีกรอบนึงเพื่อ test ให้เรียบร้อยว่าเขา เวลาเราประกอบเข้าไปแล้วไอ้ตัว ระบบวงจรจะทำงานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเขายังทำงานได้ตามปกติ ดูระบบภายในก็จะเห็นเป็น รูปแบบโปร่งใสนะครับ <laughs> ก็จะมองเห็นเป็นพวกสายอุปกรณ์ต่างๆ ชัดเจนว่าตัวไหน ติดขัดอะไรไหมนะครับ แต่ถ้าเราเป็น ตัวบล็อกทึบมันก็จะมองไม่เห็นนะครับ ตอนนี้เป็นแผ่นอะคริลิกใสที่ผมเก็บไว้มันเหลือใช้นะครับ ผมก็เก็บไว้เพื่อมีประโยชน์ ก็เลยได้เอามาตัดแล้วก็ประกอบหยอดกับกาวร้อน ให้มันติดกันเป็นกล่อง เพื่อใช้งานอยู่ประมาณนี้ครับนี่ฮะ ก็สามารถ โยกย้ายได้สะดวกแล้วก็ไม่มีปัญหาในการ โดนสิ่งของกระแทกหรือว่ากดทับนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่แน่นหนาขึ้นกว่าเดิมนะนี่ นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่าน ผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ ที่มีวัสดุที่เหลือใช้อยู่แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้และดัดแปลงทำเป็นรูปแบบ บล็อกเพื่อให้เขา ไม่ เจอการกระแทกจากภายนอกนะครับนี่ครับโวลต์ก็ อยู่ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้ไปปรับอะไรก็ตัวมิเตอร์มายังไงผมก็ใช้ แบบนั้น ก็คือ ไม่ได้ปรับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ใช้ตามรูปแบบเดิมนะครับ ก็แล้วแต่จะออกแบบดีไซน์นะครับ บางทีเรากำหนด ทุกอย่างเองได้นะครับแม้กระทั่งตัวระบายอากาศพัดลมผมก็ยังไม่ได้ติดตั้งเลย ก่อนจะติดตั้งคิดว่าน่าจะมีตัว โหลดนะครับหรือว่า ไอตัวปรับ volume เพื่อลด กระแสไฟลดโวลต์ได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะใช้งานกับ อุปกรณ์ควบต่างๆ ได้ก็คือเราต้องการใช้กับ อุปกรณ์ไหนเราก็สามารถลดโวลต์ลดแอมป์ได้นะครับ ตอนนี้ผมมาเสียบเข้ากับ จอคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กตอนแรกๆก็จะขึ้นอยู่2แอมป์กว่านะครับ 2.2 วัตต์ก็อยู่ที่สตาร์ทอยู่ที่ 40 วัตต์ 50 วัตต์นะครับ พอเราเสียบ ไปสักพักหนึ่งตัว อะแดปเตอร์เขาก็จะคงที่ในการปล่อยกระแสปล่อยกำลังวัตต์ ลดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าตัวโน้ตบุ๊กเองก็น่าจะ ระบบ ไฟเข้าไปเลี้ยงในวงจรครบแล้วก็จะลดวัตต์ลงนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับเอามาให้ดูกันท่านใดมองเห็นว่าเกิดประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับ คลิปที่มีประโยชน์ กับท่านผู้ฟังและท่านผู้ติดตามก็จะนำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับ วันนี้คงต้องขอจบไปแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ